สำหรับคนทำงานเราอยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบ คลิปนี้เป็นคลิปที่อยากจะเตือนคนที่ทำงาน ว่าใครที่มีงานอยู่อ่ะก็รักษางานตรงนั้นไว้ให้ดี นอกจากรักษางานให้ดีแล้วอ่ะก็อย่าลืมที่จะ Re-skill ตัวเองด้วย เพราะอะไร ป๊อบได้อ่าน report ของ World Economic Forum แล้วมีตัวเลขที่น่าสนใจมากๆ เขาบอกว่า สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทักษะที่เรามีตอนนี้จะกลายเป็นทักษะที่ล้าหลังในปี สองพันสามสิบ ซึ่งเราเองอ่ะเหลืออีกไม่กี่ปีไปถึงปี สองพันสามสิบ แล้วเราจะมีวิธีเตรียมตัวรับมือยังไง ป๊อบไม่ได้อยากจะพูดให้กลัวนะคะ แต่ว่าอยากให้คนทำงานเนี่ยรับมือให้ดี เพราะว่าในโลกที่เทคโนโลยีเนี่ยก้าวล้ำทันสมัยแล้วก็ไปอย่างรวดเร็ว ทักษะใหม่ๆ เช่นการคิดวิเคราะห์นะคะ ความยืดหยุ่น แล้วก็ทักษะในการใช้เทคโนโลยีกำลังเป็นที่ต้องการในตลาดปัจจุบัน แล้วก็จะมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทักษะที่ป๊อบยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่จะช่วยให้เราก้าวทันการเปลี่ยนแปลง ทักษะตรงนี้จะช่วยเปิดโอกาสให้เรามีสายอาชีพใหม่ๆในอนาคต แล้วทุกคนล่ะคิดว่าทักษะอะไรคือทักษะที่สำคัญและเป็นที่ต้องการในอนาคต ป๊อบเนี่ยได้ list นะคะ มาจาก report ของ World Economic Forum เป็น list สิบ อันดับทักษะที่สำคัญที่ป๊อบแชร์เอาไว้ลองดูซิว่าจาก list นี้ตรงกับที่คุณคิดหรือเปล่า แล้วบริษัทที่ทุกคนทำอยู่ตอนนี้คิดว่าขาดคนที่มีทักษะอะไรบ้าง แล้วทักษะอะไรที่รู้สึกว่าโหมันหาคนยากมากๆ และเป็นที่ต้องการมากๆในตลาดในประเทศไทย มาแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้ฟังด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง The Counselor คูลแนะแนวด้วยนะคะ